เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรนะสมมติว่าเติมประมาณสิบนาทีนะวันนี้เราจะไม่ นั่งแท็กซี่นะนะสามคนนะวันนี้เดียวสามคนนะ
見て見て
โอ้
อืม
โอ้โห
พระเจ้า
โอ้โหใจมากโอ้โห
เราดึง
เราไม่ได้วัตถุแต่ว่าเราต้องไปเลยนะ เอ่อโรสอินโตเกียววันเดย์นะ โอ้โห ของกินหมดเลย เนี่ย โอ้ my god เราลงที่นี่สบายที่กินซ่าสบายนะวีคอมเมนต์นะจะมาโตเกียวลงกินซ่าดีของกินเยอะมากเราญี่ปุ่นอ่ะผมว่าก็กินอ่ะกินเนี่ยสำคัญที่สุด ใช่ไหม
Yeah.
โอ้โหดูดิ เดินสบายสบายเย็นๆนะเราถึงแล้วนะสั้นตายคิวนะครับเรา อยู่ประมาณ ทางนี้ไปก็ถึงแล้ว โออิชิ โออิชิอ่ะโอ้ ดูดีอ่ะ ร้านนี้นะยี่ห้อเตี้ยโอ้โออิชิอ่ะ
おいしい。
โออิชิอ่ะอันนี้ อ๋อไม่ทันขอโทษนะไปซื้อก่อน <laughs> เอ่อวันมั่วโกลเด้นวันมั่ว อะไรก็จะมา
I
โอ้ดูนะอันนี้ สามสามร้อยกว่าบาท ถือว่าอร่อยแล้วป่ะอ่ามาเด็กๆอ่า ถูไว้ถูไว้ ถือว่าอร่อยไหมเนี่ย
อืม
อืมโอ้ยซี่ อืม จูซี่ดีมากเลย
Mm.
อืม
But this is a waste weird taste of the skin. Yeah.
ครึ่งหนึ่งแล้วก็ดิบออกมาดูดิน้ำดูดิดูดิ
Ooh.
อืม
อืม อร่อย
อร่อยนะ อู้อันนี้อันนี้แพงมากเลยอันนี้เจ็ดพันอันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้สามพันเอากินเนอะไหมไม่กินเนอะไม่ชิมหรอซื้อมาเซ็ซื้อมาเซ็โอ้โหอันนี้
おう。
เอาไปโอเคนะ โอ้ยชิอ่ะ
おう、見て見てこれ。
โอ้ โอ้ โอเคโอเค
はい、thank you. はい。
โอ้ยชิอ่ะ
おいしいよ。
โอ้ยชิโออ่ะありがとうございます。
これで cutting、scissor で cutting ね。はい、thank you.
うん。ありありがとう。
はい。
อ่ามา
Wow.
โอ้เปลี่ยนมาจีนะ
Is it good, Cheetah?
เปลี่ยนมา
อืม
เป็ดพันบาทเท่าไหร่นะ
อร่อยมาก
เป็ดพันบาทสองพันบาทอ่ะชิ้นละหกร้อยอ่ะ
เดี๋ยว
มามา
อืม
โอ้โห พระเจ้า ดีมากเลย
พระเจ้า
อืม เข้าใจไหมโอ้โห
อืม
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 อร่อยมากดีมากอืม อืม อืมคุณปลาหมึกปลาหมึกนะ ชิโน่ตักให้นะ อืม
How is it?
โหอร่อยมากอร่อย ดูปลาหมึกอร่อยนะ อืมโอ้ยชื่อ โอ้ เอ้ยร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ เดี๋ยวก่อนไอ้ตัวช่วยช่วยนะจะร้านนี้ป่ะไม่ใช่ดิไปอีกไปอีกเขาบอกว่าคนเยอะไปเราต้องห่างๆหน่อยแล้วรอรอเขานิดนึงนะ โอ้อันนี้ดีกว่าอีกไปกินร้านนี้นะ โอเค
Okay.
สุดยอดเลยโอ้ดูนะ
Take it off.
อันนี้หมึงเป็ดนะประมาณห้าพันบาทอันนี้อันนี้ประมาณเอ่อไม่เกินสองพันพันห้าอันนี้ห้าพัน โอ้ใหญ่มาก
อร่อย
ต้องให้กล้องดูดิ
อร่อยมาก It's so like tasty, you know?
เอาโทโร่ก่อนนะ อืม จ่ายเลย ตรงนี้กินอันนี้ก่อนนะตรงนี้ก่อนนะคือว่า เป็นยังไงนะ ดูนะไม่ธรรมดานะ อืม โห กินเท่านี้ออกมาเลยชิโน่ชิมก่อน รีวิวให้หน่อย
ใส่ซอสไปหนึ่ง
เห็นไหม
อืม
ดีไหม
อืมมาก
เขาบอกอันนี้เป็นอ่าปูหลีพิเศษนะชิมมันก่อนเอาวาซาบินิดนึงนะโอเคนะคำนี้นะคำนี้นะคำนี้คำนี้นะคำคำคำใหญ่นะ
อืม อืม
โอ้โหเป็นมั้งกินเสร็จแล้วทะเลออกมาเลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวก็รู้สึกอยู่ในฮอกไกโดเลยใช่ไหม
อืม
โอ้อะไรอร่อยมากจริงๆไม่ธรรมดาที่เมืองไทยนะอันนี้ไปคิดว่า เกือบหมื่น ต้องขายเป็นหมื่นใช่ที่นี่ถูกกว่าเยอะครึ่งหนึ่งราคาครึ่งหนึ่งแล้วเขาอุริของเขาแล้วมันตีหมดเลยไม่ใช่ไม่ใช่ของ ของถูกนะของดีนะ
อืม
นะ
ได้มันยังไม่กินเลยอ่ะ
อืม
กิน
อืม โอ้โห โอ้โห อืม ตัวนี้นะ อูนิ อืม อืมอูนินะสมาร์ทนะไม่เหม็น โอ้ยอิ่มแล้วไม่ไหวแล้วโอเค see you ร้านนี้ต้องมาชื่ออะไรอะไรอะไรไทเกอร์สักอย่าง ไม่กล้าทำเราก็ไม่ทำเราเป็นผู้ชายเราต้อง กล้ากล้าหน่อย
But I don't want to do it.
แล้วก็อันนี้เป็น safety ไม่ใช่บอกว่าไม่ไม่ safe หรอ
I never said it wasn't safe. I just
ทำไมไม่ไป
What?
Why
I
เป็นผู้ชาย
It's so scary. It feels like you're about to die. Yeah.
ไม่ใช่เราก็ทำทำอันนี้ที่ง่ายๆก่อนแล้วค่อยไปได้ยากก็ได้เป็นผู้ชายโอเคผู้ชายหน่อยไม่ไม่หน่อยไม่ใช่บอกว่าคนหนึ่งคนหนึ่งเขาเขาเขากลัวเราก็กลัวไม่ใช่ไม่ต้องอันนี้ เราต้องเป็นคนที่อัน
But I just I just don't want to do it.
นี้เขาจะมาเราแข็งแรง
I don't want to do it.
ไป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 ก็นะ ตรงนี้เราถึงแล้วนะอันนี้ชื่ออะไรนะโตเกียวโดม D O M E โดมใช่ไหม D O M E D O M E เขาจะ spell
Dome.
โดมอ๋อโตเกียวโดม
Dome.
ฮะ
ปิด ปิด ไม่ว่าปิด for twenty-one days. Oh, the ticket counter has been moved. Turn left and go to the.
Let's go beef
No, no, no. ไม่ได้เรียกเรา climbing climbing climbing.
ไม่เอาไม่เอาต้องเนี่ยอันนี้ก่อน
ช่วยเล่นช่วยเล่น
ขอร้อง อันเดียวอันเดียว
ไม่เอา
อันนี้ไม่ไม่ไม่ยังยังไม่ อันนี้ไม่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 ง่ายง่ายกว่า
แค่ง่ายๆหนึ่งอันนะ
อ่าหนึ่งอันหนึ่ง
ง่ายๆนะ
อันนี้ง่ายๆเนี่ยมี
ไม่ไม่
มีแค่อันเดียว
ไม่เอ า
Come on man
That's literally three sixty turn, man.
Come on คนนี้ก็ไปได้นะ
ถ้าเกิดเชื่อไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อใจยังไง
ไปเล่นไปเถอะโอ้ นี่มีเจ็ดครั้งมี
I
ตรงเจ็ดครั้ง
yeah, I
สนุกไหม
สนุกสนุกเล่นอีกเกมหนึ่งไหม
เย้ ฮะเอา เหรอ
Wanna play this? ไม่เอาไม่เอา เอาอีก
ตัวใครชนะนะ ไม่ตรงเลยชิต้า โอ้ my god โอ้
It's possible. ไม่ถึงไม่ถึงไอ้ตรงกลางสีแดงอะ
อ๋อพอแล้ว อยู่ชนะแล้ว
ไม่ถึง
ข้างในดูดิ มีเกมเยอะมากทำสบายเลยนะ
ว้าว
ชื่ออะไรนะอะไรอ่ะ ชื่อนี้อะไร โกทีหมาเฉิง เอาตังค์ซื้อเอง
หนึ่งร้อยสิบเหรียญ I only have แบงค์ห้า
ฮะ
ห้าพัน
มีห้าพันนะ
หนึ่งร้อยสิบเหรียญ
ห้าพันนะ
ห้าพันหนึ่งพันเหรียญ
Yeah. มีอะไรเงี้ยร้านนี้เยอะมากเลยเราไปเล่นเยอะมากเลยเนี่ย Street Fighter Street Fighter เล่นให้ดูนะ เฮ้ยตายแล้วอันนี้ห้าสิบ โอเค ทำไมได้อีกนะ เท่ไหมเฮ้เกมนี้แต่แบบไม่ธรรมดานะ เกมเยอะมากเลย โอเค เอ่อ เกมเอ่อ airplane
Just don't just always see where you you where the bullets come. Like don't let the bullets hit you and
อยู่ไม่ต้องดูข้างบนอยู่ดู bullet มันเดียว
Oh, yeah, exactly.
อยู่ต้องดูดู up เตดูตัว bullet มันไม่ตรงตั้งแต่แล้ว
Yeah. Uh,
อ๋ออย่าตายแล้วชิต้าบอมชิต้าตายแล้ว
bro.
บอมบอมบอมโอเค อีกใกล้ตายใช่ไหมอีกบอมบอมมีแค่สามครั้งเองนะ
Yeah. อะไรอ่ะ
กินข้าวเอาตรงนี้นะแล้วก็มีของเยอะดูดิซื้อตั๋วแล้ว มาแล้ว
อ้าว
อะไร เยี่ยมมาแล้วยัง
เขาลืมเราดึงไปแล้ว
แล้วยังไม่เอามา
I don't know where it is now. Don't you need it?
ทำอะไรไม่ได้แล้ว ชินจูกุ
Get out.
ไปที่นี่เขาไม่ให้พูดนะอีต้องสองคนต้องออกไปด้วยกันนะเราซื้อตั๋วแล้วเขาก็หายนะ เราไม่รู้ถูกว่าถูกแต่ว่าเราต้องไปด้วยนะ เอ่อ Lost in Tokyo one day นะ
อืม
นะวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าปีนี้ไปว่าไปชินจูกุไง
ก็ไปไหน Next next one แล้วก็ชินจูกุแล้ว
ไม่ใช่ต้องลงไปแล้วไงแต่ว่าใช่หรือเปล่าไอ้ยา ชินใช่แล้ว โอเคเดี๋ยวก่อนนะ หนึ่งสองสาม โอเค
Me and my monkey.
มา พาผู้ชายมาดูสาวหน่อยสาวเยอะมาก ทิ้งของกินเยอะมากเลย เออดูดิ เยอะมากน้องรอคิว รอไหม รอใช่ไหม โอ้ เว้ยเว้ยเว้ยชนิมาเตะชนิมาเตะมาแล้วมาแล้ว โอ้น่ากินนะเปล่ามาเมียนะ อิชิร้านนะคะ เครียดมากกินอันนี้ไอ้ก็เครียดเลยอ่ะมันรู้สึกมาอยู่คนเดียวอ่ะเหงาเงาวันนี้ เอ๊ะเอาถ้วยเอาถ้วยชิโน่จ้ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเขาเอาให้แล้ว
เนาะ ไม่ใส่เลย นี่กินนะว่าอร่อยหรือเปล่า ชิโน่ชิมก่อนว่าอร่อยเปล่า
เฮ้ย not yet เอาแบ่ง เราแบ่งเอง
ตัวดีตรงนี้ก่อนนะมันดูอร่อยเปล่า
No no เอาแบ่งเอง It's my chocolate.
ว่าอร่อยแล้วเปล่า อืม อร่อยใส่เข้าไปหมดเลย ว้า ไงบ้าง ฮะ กินอร่อยเนาะ ฮะ อร่อยเหรอ โอ้โหไม่ธรรมดา
อืมจริงๆ
อร่อยนะ
แต่ตั้งก็คุยดิ
ฮะ ไม่ตอนนี้ต้องทำยังไง แล้วก็คุยเหรอ
You can just give them stuff like I know the ordering process. I'm leaving my seat.
แล้วทำยังไงอันนี้เหรอเสร็จไว้ตรงไหนไว้ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้ต้องเอาไปให้โชว์เขา
เหรอ
แล้วก็ถ้าเกิด daddy อยาก daddy ลองซื้อ daddy
ฮะ
daddy look.